วันนี้นะครับทีมงานกันตภณโซล่าเซลล์ก็ละ มาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับลดค่าไฟนี่เขาเรียกว่า on grid นะครับ อันนี้ 3 kV นะครับผม ลดค่าไฟ ก็ประมาณหลัก 3,000 ขึ้นนะครับ 3,000 คือได้แน่ๆแหละครับ 3,000 บาทนะต่อเดือน ก็เป็น ระบบกันย้อนนะครับมี ใบวิศวะนะครับของกพนนะครับ ผ่านมาตรฐานตามกระทรวงกำหนดแน่นอน นะครับอันนี้เป็น3กิโลวัตต์นะครับนะ อันนี้กันย้อนนะครับ เป็น CT กันย้อนมาตรฐาน เสิร์ชป้อง protection ป้องกันนะครับการฟ้าพงฟ้าผ่าเรียบร้อย ตามแบบวิศวะควบคุมนะครับนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา กะ4 โมงเลยละ4 โมงเย็นนะครับกันรันนะ มีระบบ Wi-Fi นะครับ แจ้งผล การผลิตไฟในระบบโทรศัพท์เลยนะครับ เพิ่นก็โหลดเลยละเฮียเพิ่นโหลดแล้วนะครับอันนี้เพิ่นแกเป็นร้านค้านะครับใส่ ไฟหลายนะครับค่าไฟเดือนหนึ่งก็4-5,000 บาท นะครับต่อเดือนนะ ก็เลยให้กันตภณมาติดนะครับตอนนี้ผลิตได้แค่นี้ครับ500 วัตต์นะครับ500 วัตต์นี่ครับ500 วัตต์ตอนนี้มันเป็น4 โมงแหละมันตามแดดนะแต่ว่าไฟนี่จะนิ่งนะครับไฟอยู่ประมาณ38 230 236 238เลยนะ เพราะว่าไฟเพิ่นดีตอนนี้ ครับเพราะว่าถ้าไฟตกไฟอย่างนี้คืออุปกรณ์พวก ตู้แช่พวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับมันเสียนะ อันนี้ก็คือป้องกันไฟตกได้ด้วยนะครับนะ โซลาร์เซลล์แดดดีๆนี่ไฟนิ่งเลยครับ วันนี้วันที่ 16 นะครับสิงหาคม 2563 นะครับก็ไปเบิ่งนะครับตอนนี้แผง 10 แผ่นนะครับนี่การเดินสาย วายสายของทีมงานนะครับผมนะครับ นี่ครับมีระบบกันฟงกันฟ้าเรียบร้อยสายกงสายกาวสายดิน อันนี้เพิ่นกับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างใส่ได้เบิดนะครับตู้ชงตู้เชื่อมใส่ปกติแหละ นะครับเพราะตัวนี้ เป็นระบบ on grid ลดค่าไฟนะครับ สายกันฟ้านะครับ10 แผง ซันเทคนะครับมาตรฐานระดับโลก ใช้ยาวนานกว่า35 ปีแน่นอนครับผม ไฟบ่ออกแผงบ่แตกเปลี่ยนคืนได้นะครับบ่ว่าจังซี่พุ่นละตามกำหนดพุ่นละ บริษัทการันตีนะ มันก็อาจจะบ่ชัดนะครับมัน เดี๋ยวจะมีภาพเบื้องจุดหลังๆมันจะมีภาพมุมสูงอยู่ ก็มีช่องลมนะครับช่องลมเพื่อระบายความร้อน แผงนี่ บ่แม่นว่าแดดร้อนจะได้ไฟหลายนะครับแดดร้อนไฟตกนะ มันจะมีค่าลอสนะครับค่าสูญเสียนะถ้าแดดร้อนนี่ไฟตกนะครับบ่แม่นว่าแดดร้อนได้ไฟนะ เพราะฉะนั้นในที่เขาทำไฟขายนะครับ พวกโรงไฟฟ้าขายส่งให้รัฐบาลน่ะเขาจะไปผลิตแถวภาคเหนือนะครับแดดอ่อนๆแต่ว่าความเข้มสูงนะครับ แดดมันจะบ่ร้อนนะครับเพราะแผงโซลาร์เซลล์มันจะได้ ไฟแดดไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าต้องการความเข้มของแสงนะ ก็ ไปเบิ่งไอ้หมอ อันนี้เลยสายส่งเพิ่น เอามาแบบนี้ครับ ทีมงานกำลัง เตรียมของเช็คของอยู่ นะครับผม ก็จะไปต่อตามคิวเพิ่นนะครับผม นี่นะ แต่นี่มันใส่ไฟหลายครับแต่ว่า แดด ช่วงว่าบ้องประมาณ 3-4 โมงนี่ ปกตินี่หมุนยางไว้เลยนะเพราะแกใช้ตู้เชื่อมตู้ยางหลายอย่างนะครับอันนี้มีระบบกันย้อนนะ จ่ายไฟตาม ที่ใช้งานนะครับ ไปเบิ้ง มื้อนี้ก็วันที่16สิงหาคม2563นะครับ เป็นร้านขายของครับมีตู้ ส่งตู้แช่ นี่ครับ ร้านนี่ครับร้านเพิ่น นี่ครับซื้อร้านเพิ่น ร้านคุณแม่ทองย้อยนะครับผม เป็นร้าน ธงฟ้านะครับ ที่รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนนั่นแหละครับผมใส่มีทุกอย่างเลยนี่ ตู้โทรศัพท์3ตู้นะครับนี่ แล้วก็พวกตู้แช่อีกต่างหลายนะ นี่ครับ ครับร้านใหญ่เลยนะครับ ไหนละเฮียเราอยู่ใส่ นี่ครับ เฮียเพิ่งกำลังนั่งเบิ่งใบวิศวะเบิ่งแบบเบิ่งอย่างก่อน <laughs> เอาเฮียสอบถามนะติดตั้งอยู่ไสนี่ ซื้อเฮียหยังเฮียหนูเนาะ
ลูกกิน
ครับ ติดตั้งอยู่ไสติดตั้ง
อยู่บ้านหนองระเวียง
ครับ
ตำบลเวียงชัยพยัคฆ์
ครับ ไม่ได้ติดตามกันพ้นมาโดนไปไหนก็จะติดนี่
ไอ้กะ หมุยหลายเดือนอยู่สอบถามหลายหลายมองอยู่
<laughs> ครับเป็นไงราคาใครแน่ก็มูวะ
ราคากับพ่อฟังก็มูอยู่ดอก
<laughs> มาตรฐานบ่เบิ่งงานน่ะเป็นตาพานบ่
ตามวิเคราะห์ครับ โอเคอยู่โอเค
<laughs> โอเคตรวจสอบแล้วมันบ่
ตรวจสอบแล้ว
ไวไฟลงแล้ว ลงเรียบร้อยเนาะแสดงผลนำโทรศัพท์แล้วเนาะ
แมน
เบิ่งเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็
ก็ครับ
อาศัยว่าติดต่อง่ายแล้วก็ยังกันหลังการขายก็จะได้ประสานกันง่ายๆนะ
ครับผมราคาก็ย่อมเยา
ความเจ้าโอเค
มาตรฐานวิศวะพร้อมคือการไฟฟ้านี่สิบ่มายุ่งนะครับเพราะว่า ตามแบบแผนของกระทรวงกำหนดนะครับเราเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายนะ เป็นไรเฮียพอใจเนาะ
พอใจ
ค่าไฟเดือนเท่าไหร่
หาเว้ยข่าว5,000ละ4,900 5,000 5,000กว่าก็มีเดือน
ฮะ ครับบางหันแดดบ่มันเฉลี่ยให้อยู่ประมาณค่าไฟ 2,000 กว่าบ่
ว่าประมาณนั้นแหละ
2,250 อันนี้คือขณะแดดอ่อนที่มันประเมินผลขั้นต้นซื่อๆนะครับมันจะมีกราฟสรุปอีก
มัน บังเอิญมันบ่มีแดดสองมือมาล่ะ
ครับ <laughs> 2-3 มื้อได้มากกับฝนตกเนาะ
ฝนตกแล้วก็ มันจะครึ้มตลอดเลยนะบ่ทันเห็นแดดจักเที่ยมื้อนี้
ครับ แต่ว่า ที่แรกอะ มันจังไดล่ะ ที่แรกก็ว่าสิไปไว้เมนมันอยู่พุ่นเนาะแต่ว่ามันยุ่งยากมันต่อเป็น2เมนเนาะนี่เขาเลยเอาเมนตัวอยู่ใกล้ไฟฟ้านะครับใส่สายเมนของสายส่งเลย นะครับก็ เก็บงานกับพ่อใจเนาะ
เข้าใจแล้ว
ก็ว่าสิสอบถามเบอร์เพิ่นก็เดี๋ยวโทรมาสอบถามครับนี่จะไป ตามคิวลูกค้า แล้วก็สิว่า <laughs> ราคามันต่างกันนะครับนะ ว่าใส่กระถามเอาเฮียถามเบอร์นะ
อ่ะ
สอบถามเบอร์เจ้า
082
ครับ
ไอ เรียกอะไร
เอา ค่อยๆคิด
เอา081ก็ได้ 081 059 4297
ครับครับ ครับ ครับโทรมาสอบถามเฮียหนูจีนเนาะ
ได้ได้ ได้ได้
สอบถามเพิ่นได้ราคานะครับเป็นยังไงนะสอบถามเพิ่นนะแต่ว่านี่ก็คือว่าเพิ่นอยู่ใกล้เนาะ บางคนว่าอยู่ไกลราคามันสิแตกต่างกันค่าน้ำมันนะ ก็คืออันนี้ก็มาซอยเพิ่นซื่อๆแบบ เพิ่นก็แบบ เพิ่นก็ใส่โซลาร์เซลล์อยู่แล้วเนาะศึกษามาโดนมาได้เฮีย
ก็โอ้ยหลายเดือนคือว่าหลายเดือนแล้ว ที่ติดตามมานี่มันก็
<laughs>
ว่ามันจะเข้าครึ่งปีอยู่นี่เบิ่งมาเรื่อยอยู่เพราะว่ามันมีหลายแบบเนาะคำว่าโซลาร์เซลล์มันใช้ได้หลายอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ชุดนอนนานอนหยังก็เคยไปเอา
ครับ
จนได้ไปเฮ็ดน้ำบาดาลมาเจาะใส่หลังบ้านก็ดีโอเค
ของเพิ่นก็ใส่ไปแล้ว2แผงเนาะเป็นปั๊ม
แม่น
submerse 600 วัตต์เนาะ
แม่น
ครับ
พวกสปอตไลท์หยังในบ้านใส่แสงสว่างกันเอามาใส่โอ้
ซื้อมาทดลองแล้วเรียบร้อยจนว่าได้เอาชุดใหญ่แล้วเถอะออนกิดลดค่าไฟเป็นยังเอาเฮียเป็นยังก็ยังเลือกเอาแบบพลังงาน
แม่น
มาเสริมมันเป็นยังไง
ก็คือเบิ่งบวกลบคูณหารหลายปีนี่มันตกบ่น้อยก็เสียเงินถิ่มไป4-5หมื่นมันแบบอันนี้แค่
ครับ แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท2 ปีกว่าๆมันก็
คุ้มค่าแล้ว
สู้การสู้คุ้มค่าอะไรก็ถือว่า
<laughs> อันนี้ใส่เง่า35 ปีขึ้นเนาะเอามาพอมันเป็นของซันเทคมาตรฐานนะครับแพง
คือการที่คุยกันก็คือว่ารับประกันฮอด2 ปีโอเค
ฮอด2 ปีครับผม
2 ปีก็ ช่วงนี้เขาก็ช่วงรับประกันนั่นก็เบิ่งอ่ะเบิ่ง <laughs>
ได้ทุนพอดีได้ทุนขึ้นพอดีเพราะว่าแผงนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งแผงเพิ่นแผงซันเทคนะมาตรฐานระดับโลกนะครับผมนะ ก็คือใส่แต่ซันเทคก็พอใส่มา10 กว่าปีนะครับแบรนด์เขาอีกอย่างเขาก็สามารถ คือรูดและบริษัทรูดมันมีเครดิตเท่ากับ อันนี้ก็มั่นใจนะครับเพราะว่าใส่งานลงงานหลวงมาใส่แต่ซันเทค อันนี้ทีมงานก็จะไปต่อนะครับผมตามคิวลูกค้านะก็อยุธยานครปฐมสระแก้วนะครับสมุทรปราการนะครับตามคิวลูกค้าเพิ่นก็กดติดตาม สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์เลยครับกันตภณโซลาร์เซลล์ นะครับเอาเบอร์เนี่ย นี่ครับโทรได้ตลอดนะ0964975827นะครับนี่โทรได้ตลอดหลัง3 ทุ่มกรุณาโทรวันใหม่นะเพราะว่าหลัง3 ทุ่มจะไปแอดไลน์นะครับแอดไลน์ บางคนถ้าบ่ได้คุยถ้ายังก็ตอบ เขาเรียกว่าส่งข้อความนะครับส่งข้อความมาในไลน์ก็ได้อย่าไปตอบในช่วงเย็นนะ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับกันตภณโซลาร์เซลล์0642713876นะครับมันจะขึ้นเลย กันตภณค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับเบอร์แมน ID นะค้นหามันจะบอกให้ใส่ช่อง เบอร์โทรนะครับและ ID นะครับค้นหาไปช่องที่เบอร์โทรนะครับใส่เบอร์โทรไปเลย0642713876นะครับ อันนี้ก็เตรียมงาน
ช่อง8
<laughs> ช่อง8
ก็ติดตามช่องแก
ติดตามช่อง8เดี๋ยวจะมาแบนผมอีกแล้วบอกไอ้ช่องนั้นช่องนี้เขานะครับ สนใจโทรมาสอบถามไปแล้วกันนะพ้นโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ก็ขอเก็บงานก็ว่าคำแล้วเดี๋ยวเดินทางต่อเอาขอบคุณครับผมสนใจก็สอบถามเฮียได้เราเฮ็ดรถทงรถไถพร้อมนะ มีรถไถแบบคนที่แบบ สนใจรถไถเพราะแม่นสนใจรถไถสนใจอุปกรณ์เสริมนะครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์เสริมนี่ อันนี้คือรถตัดหญ้านะครับแล้วก็เอา ใบพัดแบบ ลักษณะมันคือจังผมกับโบหูเนาะคือจังรถใบพัดรถเกี่ยวเข่านะครับนะแล้วก็มาดัดแปลง เขาเรียกว่าใส่ระบบ อย่าง GTO มันนี่แหละระบบไอ้ที่เขาไปตัดหญ้าใส่ผานใส่อย่างตีดินนะครับโรตารี่นะครับแกก็ดัดแปลง สนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์ได้แล้วเราได้เลยนะให้เบอร์ไปแล้ว นะครับนี่ มาตรฐานนะครับเหล็กนี่แบบหนาเลยนะ เหล็กแบบคือแบบดีบดีหนากว่าของรถอีกนะครับก็ใส่เหล็กแบบยางหนาเลยนะครับ นี่นะ นี่ครับ โทรมาสอบถามเราเห็นหลายอย่างนะ โซลาร์เซลล์มันก็ทดลองมาหลายอ่ะ ว่าอัดยาวไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมี คลิปมุมสูงอีกนี่ครับ แล้วเห็นหลายอย่างอยู่ นี่ครับ พ่นยงพ่นยายังก็มีเบิดนี่ครับที่ผมเคยมีสอบถามเราได้นี่เราเห็นได้ หลายอย่างเลยนะครับ โรตารี่เครื่องพ่นยา เก้าอี้ก็ยังเห็น <laughs> เก้าอี้นะครับ อาบอบนวดได้สบายเลยนี่นะครับทีมงานมานอน สบายเลยพักผ่อนนะครับนี่ พ่นยานี่ความกว้างนี่เพิ่นว่ามันแลนที่พื้อออกเบิ่งนี่นะมันจะพับได้นะ
ตัวนั้น7 เมตร 50
อันนี้7 เมตร 50ข้างหนึงมันสิตกไปยาวกว่าแผงผมอีกนะ ครับ นี่ลูกชายเพิ่นก็มาพอดีก็ให้ เพิ่นเป็นระบบไฟฟ้านะเรียนนี่ช่างไฟฟ้าเลยนะครับนะ ก็ให้เพิ่นนั่นแหละ แนะนำเพิ่นไป นะครับโทรมาสอบถามได้เลยกันตภณโซลาร์เซลล์ 0964975827 นะครับ แอดไลน์ค้นหาโดยเบอร์โทร 0642713876 หรือว่าจะสอบถามเบอร์เฮียแล้วก็ได้นะครับเฮียหนูจีนนะให้เบอร์ไปแล้วนะ สนใจโทรมาสอบถามได้เลย วันนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2563 ขอบคุณครับผม
We were riding through the woods with our bikes. We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight as a guide. And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had as children while the rain is pouring down the windows and the people push their way. I've seen better days, I've seen better days. Take me back to my hometown. Take me back to my loved ones. We were kids, now we're all grown.
Back in my hometown. Take me back to my hometown. Back to my loved ones. Back to my hometown. Back in my hometown. Take me back to my hometown. Back to my loved ones. Oh, back to my hometown.